สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูเอิร์ธอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันในเรื่องของการร้องเพลงผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งวันนี้ก่อนที่จะเรียนนะครับ ครูก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่า เราจะเรียนกันแบบไหนนะครับ เราก็จะมาเรียนกันในรูปแบบของ on demand นะครับ ซึ่งการเรียนในรูปแบบนี้นะครับ นักเรียนจะได้รับสารจากครูไปฝ่ายเดียว แต่ว่าสิ่งที่พิเศษในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการเรียนเกี่ยวเรื่องของการร้องเพลง ซึ่งการร้องเพลงเนี่ยก็จะเป็นทักษะที่เป็นทักษะปฏิบัตินะครับ ครูเนี่ยจะมอบเทคนิคต่างๆนะครับ นักเรียนก็ฝึกซ้อมที่บ้านนะครับ แล้วนักเรียนก็ส่งไลน์กลับมาหาครูนะครับ ในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับ นักเรียนคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมครูจึงต้องเลือกการเรียนร้องเพลง เป็นเพราะว่านักเรียนทุกคนที่บ้านนะครับ สิ่งที่จะมีเหมือนกันหมดในวิชาดนตรีเนี่ยคือเสียงร้องของเราเองครับ นักเรียนบางคนอาจจะไม่ได้มีขลุ่ย อาจจะไม่ได้มีกลอง อาจจะไม่ได้มีเปียโนนะครับ ครูจึงเลือกการเรียนร้องเพลงนะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะไม่สามารถเรียนได้นะครับ ถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ แอปพลิเคชันตัวแรกที่ครูจะให้นักเรียนทางบ้านเนี่ยดาวน์โหลดมานะครับ 1 คือแอปพลิเคชัน Vocalist Lite นะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ สะกดตามครู เดี๋ยวครูจะพูดทีละตัวอักษรนะครับ VOCALIST เว้นวรรค LITE Vocalist Lite นะครับ 2 นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Joox JOOX นะครับ ซึ่ง Joox เนี่ยครูเชื่อว่าหลายๆ คนที่บ้านเนี่ยมีอยู่แล้ว เพราะว่า Joox เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่นักเรียนเนี่ยชอบเข้าไปฟังเพลง นักเรียน 80% ของโรงเรียนของเราเนี่ยเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ครูเชื่อเลยว่านักเรียนจะมีแอปพลิเคชัน Joox นะครับ JOOX ไปดาวน์โหลดมา ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยสำคัญอย่างไร จะเป็นแอปพลิเคชันที่นักเรียนหลังจากเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปร้องเพลงเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วก็นำ URL ที่ได้จากแอปพลิเคชันนั้นน่ะมาส่งที่ไลน์กลุ่มของเรานะครับ 3 คือแอปพลิเคชัน WeSing WESING นะครับ WeSing ก็คือจะใช้งานเช่นเดียวกับ JOOX เลย แต่ให้นักเรียนเป็นผู้เลือกว่านักเรียนอยากจะร้องเพลงใส่ไปในแอปตัวไหนเพื่อส่งครู อันนี้ครูให้เป็นทางเลือกกับนักเรียนนะครับ 2 แอปพลิเคชันนี้ ในกิจกรรมที่1นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ดูสิ่งที่ครูจะสื่อให้นักเรียนก็คือการวอร์มเสียงนะครับการวอร์มเสียงนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงมีปอดที่แข็งแรงแล้วก็สามารถ control เสียงได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งตอนแรกนะครับครูจะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิค bubble นะครับซึ่งเทคนิค bubble เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่ทำให้ปากของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำ bubble ให้นักเรียนดูก่อนนะครับก็คือบรือนั่นเองนะครับ คราวนี้ครูจะมาทำ bubble ให้นักเรียนดูอีกทีนะครับ ซึ่งปากของเราเนี่ยจะต้องสั่นนะครับการทำ bubble นะครับให้ทำมาแบบเบาๆสบายๆไม่ต้องเกร็งอะไรนะครับไม่ต้องเกร็งปากสิ่งที่ต้องเกร็งอย่างเดียวคือเกร็งท้องกับช่วงหลังนะครับให้เรารู้สึกเหมือนเบ่งอะไรออกมานะครับแล้วเราก็ปล่อยมันออกมาอย่างสบายๆนะครับ คราวนี้เรามาดู ที่ผิดกับที่ถูกนะครับบือที่ผิดนะครับก็จะเป็นบือที่ ซึ่งสิ่งนี้ครับคือการเกร็งนะครับเราจะปล่อยออกมาให้สบายๆอีกทีนะครับก่อนที่นักเรียนจะได้ไปทำนะครับ เกร็งท้องเกร็งหลังเหมือนเบ่งอะไรออกมาแล้วก็ให้มันสบายๆนะครับ หลังจากที่เราฝึก bubble ไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่กิจกรรมถัดมานะครับให้นักเรียนร้องให้ตรงเสียงที่ครูกดด้วยวิธีการ bubble นะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ บับเบิ้ลไปพร้อมกันนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจวิธีการแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยร้องไปพร้อมกับครูนะครับเดี๋ยวครูจะไล่โน้ตเสียงจำนวน5โน้ตขึ้นไปและลงมานะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้และสูงขึ้นเรื่อยๆจำนวน5ครั้งนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้นักเรียนฟังก่อนนะครับว่า สิ่งที่ครูกดเนี่ยคือโน้ตตัวใดนะครับเดี๋ยวครูจะกดเป็นคอร์ดให้เรียนฟังก่อนนะครับ โน้ตตัวแรกคือโน้ตตัวโดนะครับโด ไล่เสียงไปนะครับเดี๋ยวครูจะไล่ให้ทีเดียวนะครับ นักเรียนต่อครับ เก่งมาก ทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนทำได้ถือว่านักเรียนเก่งมากเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนร้องโน้ตด้วยการร้องโน้ตแบบขาลงบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มโน้ตตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองหาเสียงดูกันนะครับ พร้อม 1 2 3 ไป ไป เก่งมาก ไป ไป ทำกันได้ไหมครับ หากนักเรียนทำได้ทั้งสองแบบฝึกหัดแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำสิ่งที่ยากขึ้นครับ เป็นโน้ตตัวต่ำจนถึงตัวสูง ให้นักเรียนร้องจนกว่านักเรียนจะเสียงไม่ถึงนะครับ นักเรียนทำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวครูจะกดให้นักเรียนร้อง 1 2 3 ไป บับเบิ้ลนะครับ ไปต่อ สูงขึ้นนะครับ ไป ยังไหวอยู่ไหม จุดสุดท้ายครับ ถ้านักเรียนทำได้ถือว่าเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ สำหรับในกิจกรรมที่1นะครับครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย สามารถ ย้อนกลับไปเพื่อฝึกซ้อมได้เสมอนะครับหากนักเรียนยังซ้อมไม่คล่องนักเรียนก็สามารถดูได้เรื่อยๆจนฝึกซ้อมและก็คล่องเพราะว่าวิชาดนตรีนะครับถ้าเกิดไม่ซ้อมนักเรียนก็จะไม่เก่งนะครับวิชาของเราเป็นวิชาที่มันต้อง active learning เป็นหลักนะครับ ดังนั้น ก่อนจะไปสู่กิจกรรมถัดไปให้นักเรียนซ้อมจนคล่องก่อนนะครับ เข้าสู่กิจกรรมที่2นะครับร้องอย่างไรให้ตรงโน้ตนะครับนักเรียนได้โหลดแอปพลิเคชัน Vocalist Live มาหรือยังครับ ถ้านักเรียนยังไม่โหลดให้นักเรียนโหลดได้เลยนะครับ ถ้าใครโหลดแล้วให้นักเรียนเข้าไปที่แอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปนักเรียนจะเจอนะครับ ร้อง1โน้ต2โน้ตและ3โน้ตนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปที่ร้อง1โน้ตนะครับนักเรียนกดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้าไปแล้วให้นักเรียนเลือกโน้ตตัว C ก่อนครับ ฟังเสียง ลา ร้องตรงได้ 94% อันนี้ให้นักเรียนรู้จักฟังถ้าลองเพี้ยนบ้างล่ะครับ กดโน้ตตัว C เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดู ลา ถ้าร้องไม่ตรงเสียงเราได้0คะแนนครับ ต่อมาเดี๋ยวครูจะลองเข้าตัว E บ้างนะครับ ลา ได้ 100% เพราะว่าเราร้องตรงครับลองไม่ตรงบ้าง ลา 8% ร้องไม่ตรงครับ จบสำหรับ การร้อง1ตัวโน้ตครับ ต่อมาจะเป็นการร้อง2ตัวโน้ตนะครับ โน้ตตัว C ครับ2ตัวโน้ตนะครับพร้อม ลา ลา 100% แสดงว่าเราร้องถูกต้องครับ ต่อมาลองร้องเพี้ยนนะครับ ลา 43% แสดงว่าเราลองเพี้ยนครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาร้องกัน3ตัวโน้ตนะครับ ต้องฟังดีๆนะครับ ลาลาลา 90% แสดงว่าเราร้องตรงครับ ต่อไปลองร้องไม่ตรงบ้างนะครับ ลาลาลา 47% แสดงว่าค่อนข้างร้องไม่ตรงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้านักเรียนยังร้องกันไม่ตรงนะครับ นักเรียนสามารถฝึกซ้อมกับแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ จนกว่านักเรียนจะร้องตรงนะครับ เราจึงก้าวเข้าไปสู่การทำชิ้นงานนะครับ ก็คือการร้องเพลงผ่าน JOOX และ WeSing นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ซ้อมแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชัน นักเรียนสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแนวทางการสร้างชิ้นงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างแอปพลิเคชัน JOOX มา 1 แอปพลิเคชันนะครับ นักเรียนดาวน์โหลดเสร็จแล้วแน่นอนนะครับ นักเรียนเข้าไปได้เลย เมื่อนักเรียนเข้าไปนะครับ นักเรียนสามารถเลือกเพลงตามอัธยาศัยของนักเรียน ซึ่งตรงนี้ครูให้สิทธิ์นักเรียนเลือกครับ เมื่อเรียน search ชื่อเพลงเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะเจอรายชื่อเพลงเรียงกันอยู่ นักเรียนก็กดไปที่รูปไมค์หลังเพลงที่ตนเองได้เลือกนะครับ เมื่อกดไปที่รูปไมค์เสร็จแล้ว นักเรียนจะเจอคำว่า Sing นะครับ กดเข้าไปที่ Sing นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปที่ Sing เสร็จแล้ว นักเรียนก็เลือกโซโล่นะครับสำหรับคนที่ร้อง 1 คนนะครับ แต่สำหรับฝาแฝดนักเรียนก็สามารถร้องคู่กันได้นะครับ ให้นักเรียนใช้โหมดวิดีโอนะครับ เพราะว่าครูจะได้ทราบว่านักเรียนได้ร้องเพลงนั้นจริงหรือไม่นะครับ ครูจะได้ยินเสียงนักเรียนแล้วก็เห็นหน้านักเรียนไปพร้อมกันนะครับ ต่อมาให้นักเรียนเริ่มบันทึกนะครับ นักเรียนสามารถปรับเอฟเฟกต์เสียงได้หลังจากนักเรียนร้องเพลงเสร็จแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนร้องเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเลือกไปที่สาธารณะ แล้วก็กดบันทึก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องรอเพลงที่ตนเองร้องเนี่ยอัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการส่งงานนะครับ ให้นักเรียนกดไปที่ 3 จุดเพื่ออัปโหลดนะครับ เมื่อกด 3 จุดเสร็จแล้ว นักเรียนกดคำว่าแชร์ไปที่ เมื่อนักเรียนกดแชร์ไปที่เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนคัดลอก URL นะครับ เมื่อนักเรียนได้ URL เสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนนำ URL นั้นมาแปะที่ไลน์กลุ่มของเรานะครับ เพียง เพียงเท่านี้ ชิ้นงานดนตรีของนักเรียนก็จะมาสู่ครูนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากที่นักเรียนได้เรียนร้องเพลงนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกซ้อมเพื่อที่นักเรียนจะได้ความรู้และทักษะควบคู่กันไป เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงป๊อปต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นการร้องเพลงมาร์ชโรงเรียนที่โรงเรียน หรือร้องเพลงชาติไทย ไม่ว่าเป็นเพลงอะไรนักเรียนก็สามารถร้องได้อย่างตรงคีย์และถูกต้องนะครับ สุดท้ายก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับ และเก็บกักตัวในช่วงวิกฤตโควิด อยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีครับ